แต่ก่อนเนี่ยผมใช้ร่างกายชีวิตเปลืองมาก ฉันโดยไม่มีสติ กินเป๊ปซี่ กินน้ำอัดลม กินของหวาน พอวันใดวันหนึ่งเนี่ย ผมมาเป็นเบาหวานเนี่ยโหมันทำให้จิตตกมากเลย
อืม
ขาดสติโอ้ยฟุ้งซ่านนะกูเป็นเบาหวานได้ยังไงวะทำไมกูถึงเป็นเบาหวาน วันหนึ่งวันหนึ่งก็เคยใช้สตินะ เจริญกรรมฐานกับหลวงพ่อเทียนเนี่ย ให้กำหนดรู้ กำหนดรู้ เฮ้ย เราเป็นอย่างนี้ได้เพราะอะไร เราเป็นอย่างนี้ได้เพราะอะไรเนี่ย เราต้องคิดก่อนว่าเราจะแก้มันยังไงอะไรเงี้ย กำหนดรู้ เราจะไม่ฟุ้งซ่านมัน เราก็ไปศึกษานะ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเบาหวาน เบาหวานเนี่ย มันหายไม่ขาดนะครับ แต่มันอยู่ในภาวะที่มันสงบได้ แต่มันจะหายได้ยังไง หายที่เรามีสตินี่แหละ ไอ้ที่เราเป็นน่ะ ต้นเหตุมันเป็นจากอะไร เราก็ต้องแก้จากที่ต้นเหตุมัน เหตุมันเกิดจากอะไร เพราะปากเรา เราก็ต้องหายเพราะปากเรา อาตมาภาพเนี่ยเป็นเบาหวานน้ำตาลขึ้น200 น้ำตาลสะสม13 ช่วงเวลา3เดือน อาตมาภาพน้ำตาลเหลือ84 น้ำตาลสะสมเหลือ7 พอเกิดเนี่ยกรรมฐานได้คิดได้สติหรือพอดีหลวงพ่อเนี่ยผมถึงยาวก้าวถึงมาว่าหลวงพ่อส่งให้มาปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำแสงเทียน พอดีมาเจออาจารย์ท่านในพิธีกรรมฐานเนี่ย ให้เรากำหนดรู้ กำหนดรู้ตั้งสติเราชีวิตเรา เฮ้ยเราอย่าไปตามจากอดีตมัน ให้ดูที่ปัจจุบัน เขาบอกว่าอดีตกับอนาคตเนี่ยมันเหมือนกันเพราะได้ยังไง มันทำให้เป็นปัจจุบันไม่ได้ โอ้โห คราวนี้เลยตั้งสติขึ้นได้ทันทีเลย อดีตมันล่วงไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตมันยังมาไม่ถึง มันไม่สามารถจะคิดว่าเราเป็นยังไงได้ แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน เราทำปัจจุบันดี พรุ่งนี้ดีแน่ แต่ถ้าปัจจุบันไม่ดี พรุ่งนี้ไม่มีทางดีได้ตลอด ผมก็เลยกลับมาดูแลตัวเอง รักษาร่างกายตัวเอง คือทุกอย่างเนี่ย มันต้องมีสติตลอด การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด มันก็เหมือนบาลีนะ ที่หลวงพ่อเจ้าคุณเคยสอนบาลีเนี่ย เอาบาลีมาใช้ ยืนเดินนั่งนอน เราจะยืน เราจะเดิน จะนั่ง จะนอน กินดื่มทำพูดคิดเนี่ย เราต้องใช้สติ อันนี้มันดีไหม อันนี้มันดีไหม ถ้าเราใช้สติก่อน มันก็จะทำให้เรารู้ตัว เราจะไม่พลาดเผลอพลั้งไป ถามว่าเบาหวานเนี่ยทำให้ตัวเองดีขึ้นไหม ผมว่าดีนะ มันทำให้เรากลับมามีสติดูก่อน เบาหวานเนี่ยเหมือนเป็นครูเรา ให้เป็นอาจารย์เราสอนเรา จริงๆนะผมอยากจะไปพูดที่ไหน อยากให้พูดให้เขาฟังทุกคนนะว่า เฮ้ย เป็นเบาหวานมันอายไหมอะไรเงี้ย ผมไม่อายหรอก มันทำให้กลับมา เฮ้ย กูยังมีชีวิตอยู่ได้ เพราะกูรู้ตัวว่ากูเป็นเบาหวานก่อน มันจะทำให้บางทีบางคนคิดว่าเป็นเบาหวานเนี่ย แล้วมันจะต้องสูญเสียทุกอย่างอะไรที่เบาหวานจะต้องตัดขาเบาหวานจะขึ้นตาเบาหวานจะต้องพิกลพิการอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ที่ตัวเราที่เราทำแต่ถามว่าถ้าเราปฏิบัติตัวดีอะไรดีเนี่ย มันต้องมีวันของเราบ้างแหละ ตอนนี้ก็เลยยังเหลืออีกหน่อยนึง ตอนนี้ก็น้ำตาลสะสม จาก13กลับมาเหลือ7แล้ว น้ำตาลปลายนิ้วพอดีได้แม่ชีที่นี่เจาะให้ จาก วันแรกที่เป็น200ตอนนี้เหลือ84ก็ยังปฏิบัติตัว ถามว่าการเดินจงกรมกรรมฐานแบบหลวงพ่อเทียนเนี่ยมันได้หลายอย่างนะ หนึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับสตินะมันได้กับร่างกายด้วยเพราะเราได้เดินเราได้เผาผลาญแล้วเราได้ใช้สติในการเดินการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเรามีสติในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะกำหนดรู้ จะทำอะไรก็รู้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมันมีสติมันอะไรได้ถามว่าถ้าทำดีทุกวันนะ ไม่ต้องกลัวมันต้องมีวันของเราได้ อาตมาภาพเนี่ยได้นึกถึงโครงการดีๆของหลวงพ่อเจ้าคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณเนี่ยท่านเป็นทั้ง นักเรียนบาลีทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติทั้งสองอย่าง แต่ก่อนอาตมาเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดก็จริงนะครับแต่ว่าไม่เคยปฏิบัติเลย ตื่นมาทำวัดบิณฑบาต แต่ว่าไม่ได้เคยปฏิบัติสร้างจังหวะอะไรเลยแต่ว่าช่วงต้นๆที่มาอยู่ครั้งแรกเนี่ย หลวงพ่อท่านใครจะมาอยู่วัดพระนอนจากศรีวรวิหารเนี่ยท่านได้ยงไปอยู่แพร่แสงเทียนก่อนถึงจะให้เรียนบาลีได้อาตมาก็ล้างลามา10 กว่าปี มาอยู่ที่วัดพระนอน พอมันเนี่ยปีเนี้ย มันก็ได้เห็นประโยชน์เลยเพราะว่าอะไร อาตมาอยากจะไปดูแลร่างกายตัวเองเพราะตัวเองเป็นเบาหวาน ก็คือได้ประโยชน์จากโครงการของหลวงพ่อเจ้าคุณเลย พอหลวงพ่อเจ้าคุณนั้นส่งมาที่อยู่วัดถ้ำแสงเทียนจังหวัดชัยภูมิเนี่ย มันทำให้มาดูใจดูกายดูเราแล้ว อันดับแรกอาตมาที่เป็นเบาหวานนี่จิตป่วยก่อนละ เฉพาะจิตป่วยร่างกายก็แย่ตาม หลวงพ่อเจ้าคุณก็ ท่านมีโครงการดีๆเนี่ยท่านก็เลยเฮ้ยไปอยู่ปฏิบัติธรรมกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างก็จะได้เราเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสด้วยเนี่ย ท่านแนะนำแต่สิ่งที่ดีทางให้ทางที่ดีท่านไม่เคยทำร้ายเราหรอกเราก็คิดอย่างนี้นะท่านให้ไปปฏิบัติก็ไป พอดีเลขาจังหวัดพระครูสุตตวชิราภรณ์บอกหลวงพี่หลวงพ่อเจ้าคุณให้ไปปฏิบัติธรรม ทีแรกก็กลัวว่าเฮ้ยกูเป็นเบาหวานนะ เขาไม่ให้กินยา เราจะอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย แต่จริงๆจริงๆยาเนี่ยมันก็ดีนะ แต่ถามว่าอะไรที่ดีที่สุดคืออะไร ภูมิคุ้มกันจากร่างกายเราจิตใจเรา ถ้าเรามีสติที่ดี ร่างกายที่ดียาจะต้องรักษาเราไหม ยาไม่ต้องรักษาเราหรอก เพราะเราใช้จิตเราใช้ร่างกายเราร่างกายเรามันฉลาด เพราะอะไรเพราะจิตมันสั่งการเนาะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าบอกว่าจิตเราดีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันหายได้ อย่างหนึ่งนะขอบคุณโครงการธรรมะดีๆของหลวงพ่อ ที่ให้ผมได้มาปฏิบัติธรรมถามว่าลำบากไหมมันไม่ได้ลำบากชีวิตสมณะ เรามันต้องทำอย่างนี้ดูแล้ว มันต้องมีทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท หลวงพ่อเจ้าคุณนี่เป็นต้นแบบที่ดีมากครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับใครที่กลัวการปฏิบัติ เจริญกรรมฐานสติกรรมฐานเนี่ย ผมอยากให้มานะ อาตมาอยากให้มาปฏิบัติธรรมดูใจตัวเอง จะได้ลดทิฏฐิมานะจากตัวเองได้ลดความรู้สึกของตัวเองว่า อัตตาตัวตนมันเยอะขนาดไหน เราจะอยู่ได้ไหมเราจะทำได้ไหม ลองทำซะก่อนก่อนที่จะไปคิดก่อนว่ามันจะทำไม่ได้นั่นแหละก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะ ให้สู้กับมันให้ใช้สติสัมปชัญญะ อะไรมันมีเกิดขึ้นได้มันก็ดับได้ธรรมดาร่างกายเรา มันไม่มีอยู่จีรังยั่งยืนหรอกครับ แต่ถามว่าถ้าเราดูแลตัวเองดีอะไรดี อะไรมันเหตุตามปัจจัยก็ต้องยอมรับสภาพมัน แต่ทุกวันนี้ถ้าใช้สติดีนะ พรุ่งนี้ดีแน่ ครับ